ใช่ค่ะวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีมากๆเลยค่ะที่แอฟได้มีโอกาสมาร่วมงานนะคะโชพาบูติกในคอนเซปต์ใหม่ล่าสุดค่ะเขาก็มีการปรับนะคะแล้วก็ขยายบูติกค่ะที่ที่นี่ค่ะที่พารากอนค่ะ
นี่เลยที่อยู่ที่คอกับตุ้มหูเลย
ใช่ค่ะโอ้จะบอกว่าชอบทุกชิ้นเลยค่ะนี่นาฬิกา
อ่าชอบยังฮะ รู้จักหรือยังฮะพี่แอฟ
ค่ะ
รู้จักหรือยัง
อยากอยู่ค่ะ
<laughs>
อันนี้เขามีชิ้นเดียวในโลกค่ะต้องคิดหนักนิดนึง
อ๋อ เออเออ
ไม่เคยเลยค่ะรู้สึกเป็นธรรมชาติมากค่ะรู้สึกว่าเข้ากับเรา
ลักษณะมันเข้ากับพี่แอฟเหมือนกันนะคะ
แน่นอนค่ะ
ทางแบรนด์นะให้พี่แอฟใส่อีก
ให้ใส่หรือให้ไปเลยค่ะให้ให้ไปเลยก็ดี
อยากได้อย่างไหนคะพี่แอฟ
แบบไหนก็ได้ค่ะ
เออ
ยินดีแบบไหนก็ยินดีค่ะ ชอบเพราะว่าเป็นแบรนด์เอ่อทุกคนจะรู้จักในนามเป็น Luxury Brand นะคะที่เก่าแก่ยาวนานร้อยกว่าปีรู้สึกจะร้อยหกสิบปีนะคะจากค่ะก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะแล้วก็ อาที่แน่ๆ อันนี้อาจจะเกินเอื้อมไปนิดนึง
ค่ะ
อ่าสำหรับแบรนด์แต่ว่านาฬิกาเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะคะเป็นอะอย่างรุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่นที่เป็นเป็นเอกลักษณ์ของโชพาเลยอันนี้ทุกคน ถ้ามีโอกาสต้องมีค่ะ ราคาต้องถามทางแบรนด์
เออพี่แอฟแล้วมันก็คือสามารถช้อปปิ้งได้ง่ายขึ้นด้วยมันอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เขามีการปรับ ปรับรูปแบบของในบูติกนะคะก็จะมีห้องที่แบบเข้าไปเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออ่ะเชิญชวนนิดนึงค่ะพี่แอฟค่ะสำหรับใครที่ชอบสะสม
ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนของโชพานะคะก็อยากให้แวะมาดูกันค่ะที่นี่นะคะที่สยามพารากอนค่ะ
อืม
ก็ก็ดีค่ะ แต่เอาตรงๆก็ ก็เป็นวันๆคือมันก็
อืม
บอกไม่ถูกเหมือนกันมันแบบมันอาจจะแบบเป็นครั้งแรกมันก็ตอนแรกเหมือนจะโอเค ก็ขึ้นขึ้นลงลง
มันก็แล้วแต่บางทีมันก็มี moment ฉุกกลับมา
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ ในงานที่คือวันนั้นหลายหลายคนสงสารพี่แอฟมากแบบดูพี่แอฟเหนื่อยเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าเพื่อนๆ
วันไหนคะเหนื่อย
ทุกวันเลยเพราะว่าแขกก็มาเยอะแล้วก็ต้องดูแลงานเองอะไรเองด้วย
ทุกวัน คือพอมันเป็นเรื่องแบบ เขาเรียกอะไรคะกระทันหันนะคะมันก็ก็อาจจะมีอะไรขาดตกบกพร่องอันนี้ก็จะจะพูดกับแขกเสมอว่าขออภัยด้วยค่ะโดยเฉพาะยิ่งวันแรกๆแล้วก็เป็นวันที่แบบฝนตกรถติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงวันแรกๆก็คำนวณนู่นนี่นั่นก็ผิดพลาดไปบ้างอะไรเงี้ยคือไม่ไม่ได้คิดว่า
อืม อืมอืม ค่ะ
ว่าจะมีเพื่อนผู้ใหญ่หมายมีทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพื่อนทั้งพี่น้องอะไรมา มามาดูเป็นส่งคุณพ่อค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คาดว่าจะเยอะขนาดนี้
แต่หลายคนก็ชื่นชม เรื่อง ที่พี่แอฟแบบทำหน้าที่เสร็จแล้วก็ยังไปเขาเรียกว่าทำงานส่วนตัวไปอัดรายการต่อเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้จะลาต่อยังไงอะค่ะก็ก็รู้สึกว่าเออก็ก็เสร็จงานแล้วก็ควรจะกลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แล้วก็ก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ อาจจะช่วยเราไปด้วยในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราไม่ต้องมีเวลาว่าง
อืม
ก็ทำงานต่อไปเลยและลูกสาว
จริงๆตั้งแต่ตั้งแต่งานพี่แอฟได้พักบ้างหรือยังคะแม่
ไม่ได้พักค่ะก็ลอยอังคารเสร็จ ทำงานต่อเลย
อันนี้เพื่อที่จะให้ตัวเองจะได้ไม่ต้องคิดถึงกับที่หรือว่าจะว่างจะได้ต้องแบบ
เอาจริงๆมันเป็นตารางที่มีอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ไม่ได้อยากจะลาเท่านั้นเองค่ะก็อ่านข่าวแล้วก็สามแซ่บแล้วก็ละคร
ค่ะ อืม
อะอย่างอย่างวันสุดท้ายได้บอกคุณพ่อยังไงบ้างไหมคะ ได้บอกลาท่านเลย
บอกค่ะ จริงๆก็บอกทุกวันพูดกับท่านทุกวัน
น้องปีก็ช่วยเยอะเหมือน
ในวัน
เหมือนหลายคนชื่นชม
กันไหมคะ
ในวัน
เห็นวิ่งช่วยคุณแม
ว่าแบบ ช่วย
่
คนชื่นชมน้องปีแบบรู้เรื่องรู้งานมากเลย
เสิร์ฟ ช่วยรับแขก
เอาจริงๆหลายๆอย่างที่เพิ่งมาเห็นในคลิปที่หลังค่ะณตอนหกวันที่ ที่ที่ที่มีงานสวดแล้วก็แล้วก็ฌาปนกิจเนี่ย เราไม่ได้มีสติหรือเวลาหรืออะไรที่จะมาดูอะไรเลยว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง
อืม
แต่ว่าตอนจบงานก็ได้เห็นคลิปต่างๆก็พอเห็นคลิปแล้วก็ยังขอบคุณมากที่ลูกเป็นเด็กดีแล้วก็
อืม
ก็มีหลายๆคลิปที่เราเพิ่งมาเห็นว่าโอ้เขาเขาดูแลแขกแบบนี้หรอเขา เขามีความเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนเวลาที่อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้คุยได้คุยกับน้องปีไหมคะพี่แอฟก็แบบ
เราไม่ได้
ก็ตอนจบงานค่ะก็ขอบคุณเขาค่ะเขาบอกว่า
เออ
ก็ขอบคุณที่ที่ปีใหม่ ค่ะแล้วก็รับผิดชอบ
อืม
ตัวเองคือไม่ไม่ต้องให้แม่เป็นห่วง
คือเปียไม่ได้บอกน้องตั้งแต่แรกว่าเออปีใหม่จะต้องคอยรับแขกช่วยคุณแม่นะนู่นนี่ไม่เลยคือน้องจัดการเอง
อืม
อ่าตอนเริ่มวันแรกอะค่ะมีการบรีฟกันเล็กน้อย
อ่า
บรีฟแค่ว่า งานศพต้องสำรวมนะลูก
อ่า
ค่ะเพราะว่า รู้ว่าเขาจะเจอ ลูกพี่ลูกน้องอะไรเงี้ยกลัวว่าเด็กๆอยู่ด้วยกันแล้วจะ
ค่ะ จะเล่น
อะไรเงี้ยแต่พอเอาเข้าจริงก็คือไม่เลยค่ะ
แล้ว
เออ
เขา
น้องปีเขารู้ตัวไหมครับว่าเขาโตขึ้นค่อนข้างจะมากในการช่วยเหลือพี่แอฟในด้านต่างๆที่ผ่านมา
คงไม่รู้ตัวละค่ะเพราะแอฟยังไม่ค่อยรู้ตัวเลยค่ะ
เออเพราะว่าพี่แอฟอยู่ด้วยกับเขาตลอด
คือณตอนนั้นมันก็มันก็ทำทุกอย่างไปตามจังหวะที่ควรจะเป็นที่ควรจะทำไม่ได้มีเวลามาดูว่าใครเป็นยังไงเท่าไหร่
ครับ แต่ในสายตาพี่แอฟก็คิดว่าน้องโตขึ้นรับผิดชอบมากขึ้นใช่ไหมครับณตอนนี้
พอมาเห็นคลิปอะค่ะก็รู้สึกว่า อ๋อค่อยโล่งใจหน่อย
เออ
ภูมิใจภูมิใจเลยไหมคะแบบได้เห็นน้อง
อืม
ภูมิใจค่ะภูมิใจค่ะ
เออแต่ก็มีช็อตเห็นมีช็อตคุณแม่ก็อย่างเช่นแบบช็อตดื่มน้ำคุณแม่ใช้หลอดคุณแม่ก็ยังมีแวะ
อยาก
แวะเตือนพี่พี่ปีหน่อย
ไม่ค่อยรู้ตัวเลยค่ะทำอะไรไปบ้างจริงๆบางที เอ่อจะบอกว่ายังไงอะเราอยู่ตรงนั้นซ้ำๆทุกวันหกวัน
อืม
แล้วทุกอย่างมันเร็วมากไปหมดเลยแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันก็รันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรา
มันต้องรัน
วันแรกอาจจะยังรู้สึกตัวอยู่ว่าโอ้พี่ๆนักข่าวมารู้สึกว่ามีกล้องอยู่ด้วยแต่พอวันหลังๆไม่รู้สึกตัวแล้วค่ะว่าจะมีถ่ายอะไรตอนไหนเราเราไม่รู้เรื่องแล้วค่ะมัน
ก็คือปล่อย
โฟกัสกับงานที่จัด
ใช่ค่ะแล้วก็กับแขกที่เราก็ต้องดูแลดีที่สุดแล้วก็ต้อง คือก็ต้องแบ่งภาคแบบสมาธิก็อยากจะสวดแล้วก็ตั้งใจมีสติมีสมาธิให้ให้คุณพ่อได้มากที่สุดแต่อีก
ครับ
ซีกหนึ่งก็ต้องแบบดูแลคือแขกก็ก็อุตส่าห์ให้เกียรติมา
อืม
ค่ะ
ผอมลงเลยไหม
ใน ค่ะ
โอ้ อย่างรวดเร็วเลยค่ะง่ายมากเลยค่ะ
ลงไปเยอะไหมคะ
ก็เยอะค่ะนะพยายามเอาขึ้นอยู่
อ่า
อ๋อ
แอปในงานจริงๆก็คือได้รับกำลังใจจากคนเยอะมากแต่หนึ่งในนั้นก็ต้องขออนุญาตถามเนาะกับนนกุลเองหลายคนจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเคียงข้าง
ยังข้าง
อืม
ตลอด มันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเป็นมิตรภาพที่ดีเลย
ถ้าพูดถึงกำลังใจนะคะขออนุญาตก่อนไปถึง
เรื่องนั้น
รุ่นเล็กนะ
อ่ารุ่นใหญ่ก่อน
คือสำหรับแอฟรู้สึกแบบซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติทั้งกับแอฟเองแล้วก็กับทั้งครอบครัว เมื่อมีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เรารักแล้วก็เคารพแล้วก็ คือจริงๆท่านไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ท่านมาท่านก็ลำบากอย่างอย่างท่านมุ้ยนะคะอย่าง พี่ออฟพงษ์พัฒน์อย่างนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งคุณปู่ไพวงศ์คุณพ่อของคุณสงกรานต์เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมาหลายวันก็ได้แต่ท่านก็มา อาจิมมยุรฉัตรเนี่ยค่ะซึ่งอาจิมปัจจุบันก็ก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนบ่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจิมก็ก็มาให้กำลังใจมาทั้งวันสวดทั้งวันฌาปนกิจเลยก็ รู้สึกว่าแล้วก็ยังมีท่านอื่นๆอีกนะคะ คือ คืออย่างสี่ท่านที่ที่ยกตัวอย่างมาคือเป็นท่านที่เราผูกพันแล้วเราก็ ต่อให้ท่านไม่มาเราก็รับรู้ถึงความรักความห่วงใยที่ท่านมีให้อยู่แล้วแล้วยิ่งพอมาแอฟยิ่งรู้สึกแบบ ค่ะ
อุ่นใจขึ้นเนอะพี่แอฟ
อย่างอย่างพี่
ใช่
ใช่ไหมคะ
อ้ำหลายคนก็ชื่นชมว่าแบบความสัมพันธ์ทางช่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอุ๊ยนี่ยังไม่นับนักแสดงที่แบบ
อีกหลายๆคน
คือพูดชื่อก็เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครบแล้วเดี๋ยวจะไม่ดีแต่ว่านักแสดงทุกๆท่านทั้งรุ่นพี่รุ่นเดียวกันรุ่นน้องที่มาแอฟแบบขอบคุณมากๆจริงๆค่ะจริงๆรู้สึกแบบ ซาบซึ้งใจ
เรียกว่างานพี่แอฟหลายคนแซวว่ารวมทุกวงการเลยพี่แอฟเลยไม่ใช่แค่บันเทิง
กับกับกับนนกุลล่ะคะ
ก็ค่ะก็ มันก็หลายวงการเพราะว่าของเราก็เป็นวงการบันเทิงแล้วก็ทางด้านครอบครัวก็จะเป็นสถาปนิก แล้วก็ธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีลูกค้าคุณพ่อที่ที่รักแล้วก็ผูกพันกันมา
แต่ทีนี้ moment ที่คนจับตาดูก็คือกับกับนนกุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย้อนย้อนย้อน อันนี้ เราอาสามาช่วยตั้งใจมาช่วยเลยนะคะตั้งแต่
เฮ้ยตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายแล้วก็กลับคนสุดท้ายทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
วันแรกจนถึงวัน
ค่ะก็ก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
และ
เห็นนนกุลนี่คือมาตั้งแต่วันงานจนถึงวันสุดท้ายเลยใช่ไหมคะพี่แอฟ
ต้องถามจริง
ใช่ค่ะมาตั้งแต่วันแรกน่าจะมาก่อนแอฟอีกมั้ง
ช่วยช่วยช่วยอะไรเราบ้างครับเพราะเห็นหลายคนจะเห็นว่าเอ๊ะนนท์เหมือนแบบผมคอยดูแล
เป็น supporter แบบพี่แอฟมาก
ตลอด
คือจริงๆเขาก็มาช่วยแบบ มาให้กำลังใจนะคะแล้วก็มาให้เราอุ่นใจว่าเออมีเขาอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็ไม่กล้าไปใช้อะไรเขาหรอกค่ะคือจริงนักแสดงทุกๆท่านนะคะทุกคนก็จะน่ารักมากก็จะอาสาว่าจะให้ช่วยอะไรไหมจะให้ช่วยเสิร์ฟน้ำหรืออะไรไหมแอฟก็บอกอุ๊ยไม่ไม่กล้าหรอกค่ะไม่ไม่ต้องคือแค่มาแอฟก็แบบขอบคุณมากๆแล้ว
แต่ทุกคนก็ยินดีทำรวมถึงตัวนนกุลก็ยินดีทำด้วย
และพอจะได้เห็น
ค่ะ
ๆหลาย
เป็นยังไงบ้างครับพอได้เห็น moment แบบนั้นอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบตั้งใจทำเพื่อทุกเราด้วย
ขอบคุณค่ะแล้วก็แล้วก็ขอบคุณนนท์ไปแล้วด้วยค่ะ ขอบขอบคุณจริงๆค่ะก็ เหมือนกันซาบซึ้งใจ ค่ะ
คราวนี้ต้องขออนุญาตถามตรงๆมาแหละคนก็เลยยิ่งจับตาว่าเอ๊ะพอการมาให้กำลังใจขนาดนี้เนี่ยเอ๊ะ
เหมือนเหมือนยืนยันความสัมพันธ์อะไร
คนนี้หรือเปล่าที่จะเป็นคนที่แบบ
ตัวจริง
ตัวจริงของเราก็เลยแบบอยู่ช่วยเราตลอด
ยังไงนะอาชัยตอบมายังไงนะ
เพราะว่าเออเป็นเป็นเป็นคนนี้ใช่ไหมที่เป็นคนที่เราเป็น number one ของเราที่คุยอยู่ด้วย
ที่ที่
number one
ก็เอาเป็นว่าเป็นคนที่ เอ่อให้กำลังใจแอฟแล้วก็ support แอฟตอนนี้ค่ะ
ที่หนึ่งไหม
ค่ะแล้วก็ เขาก็ คือแอฟก็รู้แหละว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรที่เป็นรูปธรรมเพราะว่าเขาก็เป็นคริสต์แล้วก็และแอฟก็ไม่ไม่กล้าจะกวนรบกวนเขาขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็อย่างน้อยเขาก็อยู่ใกล้ๆคอย support ว่าถ้าเกิดเราไม่ไหวอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้เขายังส่งกำลังใจให้พี่แอฟอยู่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
แต่เห็นมีข่าวถึงขั้นว่าเขายอมเททิ้งครอบครัวเพื่ออยู่กับพี่แอฟด้วย
เออ
คือหลายๆอย่างก็เพิ่งมาเห็นหลังจบงานเนี่ยแหละค่ะหรือ หรือที่แบบเออเห็นว่าเขาอยู่ใกล้ๆหรืออะไรเอาจริงๆค่ะตอนที่อยู่ที่งานไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะเราเราไม่รู้หรอกค่ะว่าใคร ใครอยู่ใกล้ๆเราบ้างหรือใครมองอยู่หรืออะไรมัน ทุกอย่างมันไปเร็วมากเลยค่ะในในแต่ละวันที่ที่จัดงานสวดอะนะคะ
พี่แอฟได้ทราบไหมคะว่าจริงๆเขามีแฟนที่จะไปเที่ยวแต่ว่าเออเขาไม่ยอมไปเพื่อที่จะมาอยู่
ทราบค่ะทราบ
เป็นไงคะความรู้สึกมันซึ้งซึ้ง
ประทับใจ ตื้นตัน
ซึ้งใจซึ้งใจยังไง
ยังไงบ้าง จริงๆก็ซาบซึ้งกับทุกคนที่ที่สละเวลานะตรงนั้นน่ะแอฟรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยแล้ว
ครับ อ่า
ทุกวันช่วงนั้นก็แบบเป็นไรไม่รู้ฝนตกรถติดน้ำท่วมฝนตกหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็น มันไม่ได้กำหนดมาก่อนก็เป็นเรื่องกระทันหันแล้วก็รู้ว่าทุกคนก็คงจะต้องจัดเวลาอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แต่
รวมถึงพี่ๆนักข่าวเองที่แบบไปอยู่กันร้อนชื้นฝนตกเปียกกันแบบ
ครับ
จนดึกอะไรเงี้ยเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
น้ำใจ
พอเห็นก็เป็นแบบ
จำได้จำได้
หลายหลายคนก็ชื่นชม
อืม จริงมันแบบแอฟรู้มันลำบากอยู่ตรงนั้นนะแล้วมันก็อยู่ที่วัดอ่ะ
หลายคนก็ชื่นชม moment ที่มันจะมีแบบสงกรานต์น้องปีแล้วก็น้องนนท์เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ร้องไห้แทนแม่แทนความรัก
น่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกันตอนไหนก็มาเห็นทีหลังเหมือนกัน
ได้เห็นคลิปหรือยังคะแบบ
เห็นแล้วค่ะ
เป็นไงคะแบบในสายตาเราได้เห็น moment ที่แบบอย่างเงี้ย
แอฟรู้สึกตัวเองโชคดีค่ะในไม่ไม่ใช่เฉพาะ moment นี้นะคะในหลายๆ moment ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เคยอยู่ในชีวิตแอฟทั้งอดีตปัจจุบันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ยังมีความรักและความหวังดีและความ ความห่วงใยให้กับแอฟและครอบครัว เมื่อมีอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนก็พร้อมจะมาช่วยมาส่งคุณพ่อ มาแสดงความเคารพคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุก ทุกคนที่แอฟเคยอยู่ในชีวิตเขาเขาเคยอยู่ในชีวิตแอฟณวันหนึ่งทุกคนก็ก็ก็กลับมา ค่ะแล้วแล้วเขาก็ยังดีกับเรา
อยากอยากอยาก
อย่างตอนนี้คนก็ยังไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะน้องนนท์จะใช่คู่คู่จริงไหมแต่แต่คนเชียร์เยอะมากแล้วยิ่งเห็นจากการที่เขาแบบเป็น support ที่เราเอง
อืม
แอฟพอจะอัพลงพอจะมีลุ้น เป็นคนนี้ไหมคะอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลาคิดอะไรแบบนั้นนะคะแต่ก็รู้สึกอย่างที่บอกขอบคุณค่ะ
ครับ แต่ได้คุยกันไหมครับพี่แอฟ
แล้วล่าสุดแอฟพอจะเห็นไหมที่มันมีภาพออกมาเลยว่าวงใน
ล่าสุดหลายล่าสุดค่ะล่าสุด
เนี่ยเนี่ย แอฟอันนี้จริงอันนี้ล่าสุดของล่าสุดเลย
ที่เหมือน
วงในเขาลืมมาแล้วว่าคู่เราเนี่ยคบกันจริงๆว่าไปทานข้าวที่ทองหล่อด้วยกันแล้วก็มี moment แบบน่ารักระหว่างแอฟกับ น้องนนท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามที่เห็นเลยค่ะทั้งที่งานศพหรือว่าใครจะเจอที่ไหนเพราะว่าแอฟก็เคยเกริ่นไปแล้วว่าก็ ทานข้าวอะไรก็ไม่ไม่เราไม่ได้ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรค่ะเพราะรู้สึกว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่
จะต้องมาปิด
เออใช่
แต่ถ้าฟันธงสถานะกับน้องนะตอนนี้ล่ะคะเพราะคนก็แบบ
ก็เชียร์ก็รอก็ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รอ รอแล้วเกินคำนี้จากปากของแอฟทักษอรสักทีนึง
หลายคนก็มองว่างานเป็นคล้ายๆในงานศพอะค่ะอันนี้มันคือความชัดเจน
อ่า
มากๆอะไร
ยังไม่ได้มีเวลาคิดและสรุปอะไรกันขนาดนั้นนะคะเพราะว่า ตอนนี้เอาแค่มีอารมณ์กลับไปทำงาน
อืม
มันก็อย่างที่บอกมันบอกไม่ค่อยถูกคือเดิมเราคิดว่า วันวันสุดท้ายที่วันฌาปนกิจ ถ้าเป็นละครมันก็แบบคงจะแบบสุดๆลงไปกองที่พื้นอะไรเงี้ยแต่เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้เหมือนในละครนะที่แบบ
อื ม
ร้องไห้จนเป็นลมอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ใช่แต่มันเป็นรู้ความรู้สึกหน่วงหน่วงแปลกๆวิววิว
อืม
แล้วพอเรากลับไปทำงานเดี๋ยววันนึงเราก็ดีวันนึงเราก็ เราก็โหวงอะไรแบบ
มันจะสวิงอารมณ์
มันก็
เนี้ย
ตามความรู้สึก
ดาว
มันมันก็เลยแบบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งตัวเองหรือแม้กระทั่งอย่างที่บอกก็นนท์เนี้ยเราเราก็ไม่ได้มาคุยเรื่องแบบนี้กันอย่างน้อยตอนนี้ขอให้แอฟได้กลับไปทำงานได้แบบ
เป็นร้อย
ให้ให้มันเหมือนเดิมก่อนดี
อ่า
ต้องใช้เวลาก่อน
กว่า
หลายๆ
ค่ะ
นะคะ
คนก็รู้สึกว่าเอออันนั้นมันเป็น moment ที่พิสูจน์ใจอะไรหลายๆอย่างว่า คนที่เขาอยู่ในช่วงเวลาที่ถึงสุดนั้นกับเราจะวัดกันตรงนี้ที่แอฟบอก
ก็เห็นด้วยค่ะก็เห็นด้วยแล้วก็ โมเมนต์พวกนี้บางทีมันก็มาเองก็ทุกอย่างมันมันเป็นเรื่องไม่คาดคิดแอฟก็ไม่รู้ว่า อยู่ๆสองอาทิตย์ที่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
อย่างหลายคนก็ก็ก็กรี๊ดใน
มีคุยกับ
moment ที่คุณแม่ลงที่เป็นว่าสามคนเนี่ยค่ะน้องตอน
อ่า
คุณสงกรานต์ว่าว่าที่ runner up แล้วก็อดีต รูปนั้น
แม่แอฟได้เห็นไหม
ไงคะ
เห็นค่ะเห็นค่ะค่ะ
ต้องเขาคุณแม่
คือคุณแม่แต่จริงๆแอฟเรียกพี่หมีนะคะค่ะ ก็ แอฟก็เข้าใจนะคะพี่หมีพี่หมียิ่งต้องเป็นคนที่รู้สึก อืมคิดว่า พอกันหรือมากกว่าแอฟด้วยซ้ำเพราะว่า คือคู่ชีวิตที่อยู่มาด้วยกันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ support จิตใจพี่หมีได้
ก็ยินดี
ใช่ค่ะแล้วก็ พอเห็นแบบ แฟนคลับหรือคอมเมนต์อะไรเข้าไปให้กำลังใจพี่หมีแอฟก็ แอฟก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่ที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เป็น moment ที่โดนใจเนาะคุณแม่เนาะ
โอเคนะ
moment ช่วยให้กำลังใจ
ใจ
นึกว่าแต่คนนึกว่าคุณแม่พี่หมีมาพูดแทนให้
แอปซะแล้ว
ให้คำตอบแทนแอฟอะไรอย่างนี้
คุณแม่คุณแม่พี่หมีพี่หมีถ่ายรูปถ่ายรูปรวบเลยกับทุกคนเลย
เอออาจจะแขกเยอะเนอะแล้วรวมรวมทีมกันหน่อย
แต่ไม่มีรูปคู่แอฟเลยนะ
ไม่พี่แอฟ
อันนี้ก็เพิ่งนึกได้เหมือนกัน
พี่แอฟอาจจะยุ่งหรือเปล่าต้องดูแลแขกอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้เพิ่งนึกได้แหละว่าไม่มี
เออ
ต้องเคลียร์แล้วต้องเคลียร์แล้ว
ถ่ายรูปคู่กับลูกสาวแม้มีแต่ว่ามีมีเป็นครอบครัว
อาถ่ายรวมโอเคเป็นกำลังใจให้นะคะพี่แอฟขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หนึ่งรูปค่ะคุณแม่
เห็นหน้าแล้วไม่คิดถึงเลยอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
มา พี่แอฟจ๋าโอเคเอาฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ